ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองช้างคืนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนธรรมยาตรานะครับของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ก็ได้เดินทางมาจนถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ ก็มีน้องๆนักเรียนนะครับ มา ต้อนรับนะครับขบวนธรรมยาตราของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์คือกันตัวนะครับ วันนี้ท่านผอครับผม สวัสดีครับท่านครับ ครับผมวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อิด
อีท <laughs> วันนี้แปดหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็
ตำบลเลยกะ
แปดตำบลเลยนะครับ แล้วก็อัน
มานำนักเรียนไปต่อ
นะครับ สาธุสาธุครับเดี๋ยวนำนักเรียนไปต่อนะครับ นะครับน้องๆนักเรียนนะครับ วันนี้ อนุโมทนาสาธุกับน้องๆนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองช้างคืนทุกๆท่านครับ สวัสดีครับคุณนุชครับครับเจ้าที่บุคลากรนะครับโรงเรียนตำบล หนองช้างคืนทุกๆท่านนะครับสาธุสาธุครับ ครับท่านใดนะครับที่รับชมอยู่นะครับ โมทนาสาธุสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ครับอีกสักครู่นะครับขบวน ธรรมยาตราครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ก็จะ ดำเนินนะครับเข้าสู่วัดหนองช้างคืนนะครับ เป็นจุดสิ้นสุดแล้วนะครับเป็นจุดสิ้นสุดแล้ว นะครับทุกท่านนะครับ รับชมอยู่นะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุกับทุกท่านครับ อนุโมทนาสาธุสาธุครับ ครับท่านใดที่รับชมอยู่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ ประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านที่รับชมอยู่นะครับ
ถ่ายพี่นาย
อนุโมทนาสาธุสาธุ
ดับดับดับ
ครับท่านใดที่ชมอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุครับ ครับและนี้นะครับก็คือตึงเจ้าที่บุคลากรนะครับแล้วก็คุณครูนะครับที่โรงเรียนบ้านหนองช้างคืนนะครับ วันนี้พากันนะครับมาต้อนรับขบวนธรรมยาตราเทศสันถีนะครับของครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ